สวัสดีครับ ก็เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกมั้งวันนี้ เพราะว่าพฤหัสเราแบบไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ไม่มีงานให้ทำ เอ้ย ใช้คำว่าไม่มีงานให้ทำยังไง ไม่มีแต่งานให้มันทำนะครับ ดูดิ สามวันสามวัน ซึ่งนานมาก แต่เรามีอันนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว แต่มันเป็นของฝั่งบ้านมืดเนาะ ทำเสร็จก็กลับไปบ้านมืด ดังนั้น ในเมื่ออันนี้จะเสร็จ เราก็จะไปฟาร์มน้ำม่วงกันนะครับ โอ้โห ความสนุกกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ไปฟาร์มน้ำม่วง แต่ก่อนจะฟาร์มน้ำม่วงนะครับ ขอฟาร์มเงินให้ครบก่อน ส้ม น้องมันมาเฉย ออกมาเฉย โอเค เดี๋ยวเราตีบ้านนี้เสร็จ แล้วก็ลดถ้วยต่อต่อ เรียบร้อยครับ อืม น่าจะเพียงพอนะครับ ในการจัดการ เอ่อ โอเค beautiful แล้วเงินเราก็ ทะลุทะลวงไปแล้วนะครับ เพราะเงินเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ไป ฟาร์มน้ำม่วงกัน มาดูกันนะว่าเท่าไหร่ เราต้องใช้สามล้านสามเลยทีเดียวนะครับ นั้นก็ระยะหนึ่งอยู่ เงินห้าล้าน เดี๋ยวค่อยเอาไปอัพกำแพงแล้วกัน เพราะกำแพงมัน กดดันคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะ เขาจะกลัวเรานะ ถ้าเขาเห็นกำแพงของเรา กำแพงเมืองจีน ถึงแม้ป้อมอาวุธของเราจะโหดแล้ว แต่ถ้ากำแพงเราไม่โหด เขาก็ไม่กลัวเรา เพราะว่า กำแพงมันจะเตะสายตามากกว่านะครับ นี่ เรามาเป็นสูตรด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยป้อมอาวุธเขาโคตรกากเลยนะแต่กำแพงเขาโคตรโหด มันก็ไม่ได้โหดหรอกนะแต่มันก็ถือว่าโหดสำหรับผมละ เพราะกำแพงผมแม่ง ไม้เปาะเลยอะไม้เปาะอะอันนี้มันเป็นหินแล้วเนาะ พอมันเป็นหินมันก็จะดูมีอะไรกว่า แต่นั่นแหละครับมีอะไรก็ใช่ว่าจะมีอะไร นี่เป็นไง โคตรคมอะ มาครับเราต้องใช้สามล้านสามแสน ก็จะฟาร์มกันเพลินๆ สัก สี่ล้านเลยมั้ยล่ะไม่เอาครับน่าเบื่อเกิน เอาสักสามล้านสามแหละเอาพอใช้เลย อืม โอ้โหดีใจว่ะผมจะได้บิวตัวที่หกแล้วเนี่ย พอได้บิวตัวที่หกบ้านมืดก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากฟาร์มเพชรนะครับ ได้ทีละเท่าไหร่เพชรสองเพชรโอ้โหมันก็ให้น้อยเกิน เดี๋ยวไปดูนะ มาดูเลยก็ได้นี่หว่า โอ้ โหได้อยู่นะวันหนึ่งอะได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย สามต่อวันถ้าอัพไปอีกก็เป็นสี่ได้อยู่เป็นห้าได้อยู่ ก็รวยอยู่ บวกกับเราสามารถมาเร่งเวลาได้อีกโอ้โห แป๊บเดียวก็หนีแล้ว ร้อยเพชร เดือนหนึ่ง <laughs> อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับยี่สิบวัน อันนี้คือพูดถึงตอนอัพไอ้เครื่องผลิตเพชรจนเต็มแล้วนะ ซึ่งน่าจะยากอยู่นะเครื่องแม่ง แพงจัด ดู สองล้านห้า แม่งแพงจัด เดี๋ยวผมไปดูที่ผลิตอื่นนะครับว่ามันจะ ถูกขนาดไหน ดู แปดแสนอันนี้เวลเก้านะอันนี้ยังเวลหกอยู่เลย แต่อันนี้มันมีเวลเยอะกว่านะครับ แต่ดูดิห่างกันแบบสองเท่าทั้งที่เป็นที่ผลิตเหมือนกัน แต่แค่ผลิตคนละอย่างเหรอ ไออารมณ์เครื่องนี้แม่งเหมือนอารมณ์ที่ผลิตน้ำมันอะที่ผลิตน้ำมันก็แพงนะครับ แพงจริง แพงจัด ขึ้นเลขสองนะครับ โอ้โห นี่บ้านหรือเศษขยะเนี่ย เลขสองนะครับ เป้าหมายของเราคือเลขสามกับสาม โหนานน่าดูเลยว่ะ เนี่ยตีไปกี่รอบแล้ว ยี่สิบหก คือมันจะไปจบที่ห้าสิบอีกแล้วนะครับ ทรงนี้ ส่วนถ้วยเราตอนนี้ เอ้า ถ้วยก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นนะครับ มันลดไปเยอะแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก จำได้ว่ามันหนึ่งสองพันหนึ่งร้อยกว่านะ แต่ตอนนี้มันเพิ่ง สองพันกว่าๆ ประมาณห้าสิบ ก็ลดไปร้อยกว่าถ้วย ก็ถือโอเคนะครับ ถ้าลดไปร้อยกว่าถ้วยแสดงว่าไม่ค่อยจะมีใครตีเราได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าโดนตีสองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ห้าสิบถ้วยนะครับ แต่บ้านเราก็ไม่ใช่เล่นๆไง บ้านเรามันดูกากนะครับ แต่อาวุธอะผมบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ อาวุธบ้านผมอะ เป็นบ้านตัวตึงกันเลยทีเดียว สองล้านห้าแล้วว่ะ อืม อืม ทำนานๆแล้วเริ่มง่วงเลยนะครับ ไม่น่าเบื่อจัด เนี่ยผมบอกแล้ว บ้านผมมาป้อมอาวุธอะโคตรโหด อู้เราเปลี่ยนถ้วยแล้วครับ เรามา Copper League แล้ว ดี จะได้เจอไก่อยู่เดิม แต่ไก่เนี่ยมันก็ไม่ไก่นะ มันสู้ สู้ยิบตา อย่าสู้ผมเลยพี่ ถ้าทุกคนลองคิดนะครับ คนที่มาสู้ผมยอมแพ้ ผมยอมแพ้ ก็ได้น้ำม่วงกันทั้งสองคน นี่ คำนวณมาเป็นอย่างดีให้ อ๋อ เริ่มหาบ้านไม่เจอแล้วนะครับ เริ่มไม่มีบ้านให้อยู่แล้ว มาครับอีกแค่ห้าแสนเสร็จแล้วภารกิจของเรา การฟาร์มมะม่วงสูตรมาดูโหด เนี่ย แต่ละบ้านที่เจอคืออาวุธผมโหดกันหมดแล้ว ไม่อยากจะโม้เยอะ อีกแค่สี่แสนครับ โอ้เริ่มช้า เริ่มช้า เริ่มจะหาบ้านให้เรายากแล้ว หรือเราต้องขึ้นถ้วยวะ คนอยู่ถ้วยนี้อาจจะน้อย ไม่หรอก ทุกถ้วยต้องมีคน นี่ ที่เราสองไฟคิว คิดว่าอีกสักสองสามหลังก็น่าจะโอเคแล้วนะ บวกกับที่เรามีค้างๆอยู่ คิดว่านะครับ ของเราก็ไม่ได้ค้างอยู่เยอะนี่ว่า อ่ะ ลองดูห้าสิบว่าพอยังนะครับ เอ้ย เอ้ย มา ความจริงก็คือความจริงครับ รอดูเลย ใช้สามล้านสามเนาะ ก็อีกแสนกว่าๆนี่เราตีไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดไม้ หมูเลเวลสิบแปด เสร็จภารกิจ ตอนนี้ภารกิจที่ต้องทำอยู่ไหนวะ ออโตบอท นี่นะครับ บล็อกคอนโทรล เหลืออันนี้รวมกันได้เลเวลสี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ เลเวลสิบเก้าจะไปเป็นยี่สิบ อีกแค่สองเวล โอ้ ดีใจดีใจ นะครับ ดีใจจริงๆ จะได้จบกับบ้านมืดสักที ระหว่างรอนี้ตีจนครบ แล้วก็ภูมิใจกับการถึง ดูดิป้อมวุฒิผมอะธรรมดาที่ไหนอะอย่างเมาท่าเนี้ยเวลเก้า เต็มแล้วนะครับ แคนนอนเนี้ยเวลเจ็ด นี่เวลเวลหก เวลเจ็ด เวลเจ็ด คัตเชอร์เวลโอ้โห ดูดิไม่ธรรมดา Clock Tower นี่ความลับของเกม ผมเอา Clock Tower กันเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมาที่ผลิตเพชรอีก เพื่อความรวย เหมือนยับได้อีกสองเวลสามเวลหรือเปล่า ทำได้อีกสี่เวลแน่เลยนะครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่า แล้วก็เรียบร้อยครับ น้ำม่วงสามล้านสามคือไม่มีบ้านสว่างให้ดูเลยนะครับวันนี้ เพราะขี้เกียจปล้นบ้านสว่างเหลือเกิน ปล้นไปถามจริง ต้องรออีกนะครับ รออีกตั้งสามวัน โอ้ ปล้นมาก็ให้เขาปล้นคืน ชีวิตมันเศร้านะครับ กินเหล้าดีกว่า รอรอ